ชละทะละวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีล ปารมีสัมปันโนศีล อุปปารมีสัมปันโนศีล ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปา รมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปา รมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง
พระคาถาแผ่เมตตาไปทั่วสามโลก นะโมพุทธสิกขีพระพุทธเจ้า นะโมสัพพะพุทธานัง นะโมสัพพะธัมมานัง นะโมสัพพะสังฆานัง นะโมอิติอิติโพธิสัตว์ โอมฉัพพรรณรังสีพระพุทธเจ้า โอมท่านท้าวจตุรมหาพรหม โอมท่านท้าวพญายมราช โอมท่านท้าวสักกะเทวราช โอมท่านท้าวจตุรมหาราช ลูกขออุทิศส่วนกุศลด้วยอิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ลูกได้สั่งสมมา รวมทั้งสวดพระนามพระผู้มีพระภาคเจ้า ลูกขอแผ่ส่วนกุศลไปกับฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระพิชิตมารศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก เจ้ากรรมนายเวรและญาติมิตร มีความสุขสำเร็จในชีวิต ได้หลุดพ้นจากวัฏสงสารโดยสิ้นเชิง ด้วยพระบารมีมิอาจประมาณ ลูกขอน้อมนอบนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก เจ้ากรรมนาย